เชื้อรานะจ๊ะ
ค่ะ
เชื้อรา อืม เล็บมันจะแข็ง
อืม
ทนนะคะ ต้องเอาออกให้เยอะที่สุด เพราะว่าตรงนี้มันเสีย เล็บมันเสียหมดเลย โอ้โห อย่างเขียวเลยค่ะ
หมดไหมคะ
หมดเลย ออกหมดเล
สุดยอดมาก
ย
ถึงอยากทำกับพี่ไง
เฮ้ย จะพักกัน เป็นไง เขียวมากๆ
สุดยอด
อืม ดูดีๆ ถ้าว่าเราไม่รู้ว่าเนื้อข้างในอะมันเป็นยังไง ถ้าไม่มียาบางทีมันก็ช่วยได้ไม่เยอะนะคะ โอเค แบรนด์นี้แล้วก็พ่นไปเป็นยารักษาพวกเชื้อรานะคะ ที่มันเป็นเชื้อราขาวเชื้อราเขียวเนี่ยทั้งหมดเลย
ค่ะ
ให้เล็บเนื้อเนื้อมันตื้นขึ้นฟื้นฟูขึ้นนะคะ ตอนนี้จะทำประสิทธิภาพได้ดีมาก